โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกละกันนะครับว่าสมบัติชิ้นไหนมันน่าเล่นหรือว่าควรจะเก็บไว้เล่นนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะกดดูนะครับ ก็สามารถ กดดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ ตรงช่องสมบัติกดไปที่สีส้มๆตรง แถวๆกากบาทนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแล้วครับ เอาล่ะ ทั้งหมดนี่ก็จะมีอยู่ที่342 ชิ้นนะครับ แต่เรามานั่งไล่ดูดีกว่านะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันดีกว่านะครับสำหรับแถวบนเนี่ยก็จะมีสมบัติชิ้นหนึ่งนะครับที่โอเคอยู่ก็คือเจ้าขนนก แต่ว่าสมบัติชิ้นนี้เนี่ยจะใช้ดีเฉพาะตอนที่แบบเริ่มเกมใหม่ๆ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกได้ที่เลเวล30 นะครับ โดยการซื้อคุกกี้ รสนางฟ้านะครับ ก็จะได้ตัวนี้มา EVO ก็เอฟเฟกแบบเดิมเลย แต่ว่าจะเพิ่มคะแนนเยลลี่ให้เรานะครับ อันนี้คือปรับมาแล้วนะ ปกตินี่คือได้แบบหลักหน่วยหลัก 10 อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าพออัปเดตมาใหม่แล้วเนี่ย คือตัวนี้เขา buff มาให้ครับ จากหลัก 10 เนี่ยเป็นขึ้นมาเป็นหลักร้อยเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากครับสำหรับเจ้าขนนกอันนี้นะอันที่2เนี่ยคือไม่มีเลย แถวที่ 3 ไม่มีครับ แถวที่4เนี่ยก็จะมีสมบัติอันนี้ครับชีสเค้กสำหรับใครที่ไม่มีสมบัติ ที่เป็นกล้วยหอมนะครับ ก็สามารถใช้สมบัตินี้แทนได้นะครับ คือสมบัติชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกับกล้วยหอมเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะได้น้อยกว่านิดนึงนะครับ ในส่วนของโบนัสเหรียญนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ ถ้าใครที่ ซื้อคุกกี้นักสำรวจอยู่แล้วเนี่ย ก็จะได้สมบัติชิ้นนี้มาใช้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีประมาณนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก แต่ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ และถัดมาครับในแถวเดียวกันเลยก็คือ ดอกไม้ของคุกกี้เจ้าแม่เสือสาวนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยสมบัติชิ้นนี้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ เมื่อเราขี่สัตว์ก็จะได้20,000 แต้มบวกคะแนนได้เยอะอยู่ครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยก็เป็นลูกแก้วของผู้ตะคีครับ น่าจะหากันได้อยู่แล้วถ้าเราเก็บกล่องครบนะครับ ซึ่งจะมีความสามารถในการช่วยดึงจากหลุมและไม่ก็ชุบชีวิตนะครับ ได้ถึง 4 ครั้งเลยนะ ใครที่ไม่มีสมบัติประเภทแบบฟื้นคืนชีพสมบัติชิ้นนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ดีมากนะ ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกุญแจกีวีจะเป็นไอเทมที่อยู่ค่อนข้างกลางๆจนถึงดีครับถัดมาเดี๋ยวกันนะ1 2 3 4 5ในแถวที่ 5 นี่เหมือนจะไม่มีนะครับ แถวที่ 6 แถวที่ 6 ครับ ก็จะมีสมบัติชิ้นหนึ่งก็คืออันนี้ครับ ซึ่งสมบัติชิ้นนี้นะครับ จะดีมากเลยตอนที่เราเก็บหัวใจเนี่ย มันจะมีการพุ่งไปข้างหน้าประมาณ 0.3 วิจนถึง 0.8 วินะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของนมรสกล้วยครับ อันนี้ได้จากคุกกี้ช็อกโก้บานาน่าครับ ซึ่งสมบัติชิ้นนี้ก็เป็นไอเทมที่ดีมากๆ เพราะว่าได้ในการชุบชีวิตถึง 3 ครั้ง แล้วก็ได้โบนัสเหรียญ 10% ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสมบัติที่ค่อนข้างดีเลยครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันให้โบนัสเหรียญเรา 10% อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ได้โบนัสเหรียญ 10% ขึ้นไปเนี่ย มันจะมักจะดีนะครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นอันนี้ครับสมบัติฟางข้าวนะ มีเอฟเฟกต์ที่ คล้ายๆกับพวกโดนัทหรือพวกนมรสกล้วยนะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ในส่วนของ โบนัสเหรียญนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครสุ่มได้อันนี้นะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสมบัติที่ ช่วยชุบชีวิตเราได้3ครั้งนะครับหรือว่าจะดึงจากหลุมก็ได้นะอันนี้ก็พอใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ดีนะอยากให้มันเพิ่มในเรื่องของโบนัสเหรียญด้วยซ้ำนะครับและถัดมาครับก็จะเป็นสมบัติของเพชรนะครับขนมปังสดซึ่งสมบัติเนี่ยเอาไว้เล่นเฉพาะทางถ้าใครที่ยังไม่มีสมบัติเจ้า กระเป๋าเงินนะครับเราซื้อเพชรตัวนี้มาครับก็จะได้สมบัติที่มีเอฟเฟกต์ใกล้เคียงกับกระเป๋าเงินใช้แทนกันได้นะครับสำหรับอันนี้และถัดมานะครับก็จะเป็นสมบัติ อันนี้ครับมันเป็นหนังสือการ์ตูนแต่ว่าอันเนี้ยจะใช้ในกรณีที่เอาไว้เล่นเก็บเงินครับเอาไว้เล่นเก็บ XP ครับ ก็จะเป็นไอเทมที่ให้ค่าประสบการณ์ถึง 23% เลยนะถ้าตีติดวิ่งนี่ก็น่าจะ 25% ครับ ก็เยอะอยู่ตู้เซฟครับตู้เซฟอันนี้ ก็เรียกได้ว่าดีเหมือนกันฮอทดอกอันนี้ได้ buff มานะก็คือได้คะแนนเมื่อเราทำลายสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ขวดเลือดเนี่ยเวลาเราเก็บมันจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นก็เป็นไอเทมที่เป็น meta นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำคะแนนนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในไอเทมทำคะแนนเนาะแล้วก็อันถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตะเกียงไฟตะเกียงไฟเนี่ยจะช่วยในเรื่องของบวกคะแนนเพิ่มให้เรา 8,500 แต้มจนถึง 13,000 นะครับเมื่อเราวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของพลังงานลดช้าลงจนถึง 8% ด้วยนะครับซึ่งเป็นไอเทมที่เป็น meta เหมือนกันกับไส้กรอกเลยครับอันนี้โอเคถัดมาก็จะเป็นหินดวงจันทร์หินดวงจันทร์เนี่ยเกือบดีนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีสมบัติชิ้นอื่นที่มันดีกว่าก็ใส่ไปนะครับและถัดมาครับอันนี้ก็ยังพอใช้ได้ครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับคุกกี้ในช่วงนี้นะครับอาจจะยังไม่เป็น meta พอแต่ถ้าถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมก็ ยังใช้ได้อยู่ครับเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันต่อมาก็จะเป็นไอเทมวาซาบิครับวาซาบิเนี่ย จะเป็นไอเทมที่เอาไว้เก็บค่าประสบการณ์ที่ดีประมาณหนึ่งเพราะว่ามันให้ค่าประสบการณ์ถึง 23% แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมันสามารถชุบให้เราได้2ทีครับเป็นจำนวน30หน่วย2ทีก็60ก็จะยื้อตัวละครได้อีกประมาณหนึ่งนะครับทำให้ไปไกลมากขึ้นและในส่วนถัดมาครับก็จะเป็นอันนี้แล้วนะสมุดปกแข็งช็อกโกแลตครับก็จะช่วยในเรื่องของการบวกค่าประสบการณ์ให้เรา 25% นะครับ แล้วก็จะมีพลังงานลดช้าลงให้เรา2หน่วยด้วยนะครับ 2% 2% ด้วยแล้วถ้าเรา EVO ให้มันติดวิงเนี่ยก็จะ ให้ค่าประสบการณ์ของเราตอนจบเกมถึง 30% ครับซึ่งเป็นไอเทมที่เรียกได้ว่าเยอะที่สุดแล้วในการเล่นเก็บ XP นะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ดีมากเลยส่วนถัดมาครับก็จะเป็น Pon de Ring Pon de Ring เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่ไม่ได้เป็น meta มากเท่าไหร่แล้วมันจะ ให้ในส่วนของการฟื้นคืนชีพเนี่ยเยอะมากครับ4ครั้งหรือว่าจะดึงขึ้นจากหลุมได้ตั้ง4ครั้งนะครับก็เลือกเอาละกันถ้าไม่ตกหลุมเลยก็ชุบได้4ครั้งแต่ว่าถ้าเราตกหลุมเนี่ยก็จะหายไปทีละ1ครั้งนั่นเองนะครับถัดมาก็จะเป็นเข็มกลัดสีทองนะครับอันนี้ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันให้ โบนัสเหรียญตอนจบเกมของเราให้เรา 15% แต่ข้อเสียของมันคือถ้าเราเผลอชนเมื่อไหร่เนี่ยเลือดเราจะลดเยอะกว่าเดิมมากๆเลยครับถ้าใครที่มั่นใจว่าเราเล่นเราไม่ชนเนี่ยเราอยากได้เหรียญเยอะๆครับก็ใส่ไอเทมชิ้นนี้ไปก็ได้ครับถัดมา กระป๋องพริกก็ยังพอเล่นได้แต่ว่าในช่วงนี้คุกกี้ meta ที่ทำคะแนนได้เยอะเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้กระป๋องอันนี้นะครับซึ่งกระป๋องอันนี้อาจจะเอาไว้ใช้ตอนที่เราอยากจะวิ่งไวๆเพื่อไปเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งตามฉากอย่างเช่นไปเก็บกล่องปริศนาอะไรพวกเนี้ยแล้วถัดมาครับก็จะเป็น ดาบโจรสลัดครับดาบโจรสลัดเนี่ยก็ยัง ถือว่าเป็นไอเทมที่ถ้าใครสุ่มได้ในช่วงแรกๆเนี่ยถือว่าดีเลยเพราะว่ามันมีการฟื้นคืนชีพให้เรา3ครั้งนะครับเป็นจำนวน25แล้วก็โบนัสเหรียญเนี่ยจะอยู่ที่ 8% ครับต่อมามัฟฟิน ก็ยังเป็นไอเทมที่ อยู่ระดับกลางๆแต่ว่าแค่ตอนนี้อาจจะ ดีไม่เท่ากับสมบัติชิ้นอื่นนะครับแล้วก็กระป๋องยอดฮิตครับตลอดกาลเลยกระป๋องวิต้าซึ่งจะช่วยในการมีแม่เหล็กนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยชุบหรือว่าจะช่วยดึงขึ้นจากหลุมได้ถึง3ครั้งเลยนะครับก็เป็นไอเทมที่ ดีมากๆเลยสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นจนถึงผู้เล่นกลางหรือว่าจะเป็นเซต auto run ก็จะใช้กระป๋องอันนี้ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระป๋องวิต้าในส่วนต่อมาอานม้าเนี่ยก็ถือว่าพอเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่กลางๆนะครับไอติมคู่ก็จะเป็นสมบัติที่ ช่วยในการเก็บ EXP ได้ดีครับเพราะว่ามันให้ค่าประสบการณ์ตอนจบเกมถึง 25% นะครับซึ่งมันเยอะมากเลยและต่อมาครับก็จะเป็นครัวซองเคลือบช็อกโกแลตนะครับอันนี้ ก็จะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างเอาไปเล่นได้หลายตัวไอเทมชิ้นเนี่ยมันเหมาะกับคุกกี้ที่ให้คะแนนเยอะอยู่แล้วและเราต้องการแค่ทำให้ขวดเลือดเรามันได้เพิ่มขึ้นหรือว่าพลังงานลดช้าลงอะไรพวกเนี้ยคือมันจะช่วยได้เยอะมากครับสำหรับเจ้าครัวซองเคลือบช็อกโกแลตนะครับต่อมาสมบัติ กล้วยหอมเปลือกกล้วยหอมเนี่ยคือจะเป็นไอเทมที่เอาไว้เก็บตังค์ได้ดีชิ้นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันให้โบนัสเหรียญของเรา 10-12% นะครับซึ่งมันเยอะมากต่อมาครับก็จะเป็นสมบัติชิ้นนี้นะกระป๋องบวกโบนัสเงินครับก็เป็นสมบัติที่มีพลังงานแม่เหล็กระดับจิ๋วนะครับแล้วก็ช่วยบวกโบนัสเหรียญตอนจบเกมให้เราถึง 13% สมบัติชิ้นนี้นะครับเหมาะกับคนที่ชอบเล่นเก็บเหรียญแบบระยะสั้นอะไรพวกนี้เล่นถึงประมาณด่าน6ด่าน7แล้วก็กดออกเนี่ยก็จะได้เหรียญเยอะพอสมควรนะครับไม่ต้องวิ่งให้มันเต็มผัดแล้วถัดมานะครับก็จะเป็น เป็นไอเทมชิ้นนี้ครับเป็นไอเทมมงกุฎ นะครับไอเทมมงกุฎเนี่ยจะเป็นไอเทมที่มีพลังงานแม่เหล็กสูงกว่ากระป๋องระดับหนึ่งเลยแล้วก็จะช่วยชุบชีวิตให้เรา2ครั้งด้วยนะครับซึ่งเป็นไอเทมที่ ดีมากเลยแล้วถัดมาครับก็จะเป็นสมบัติที่เอาไว้เก็บเงินอีกอันหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้บวกโบนัสเงินนะแต่แค่มันจะเอาไป combo กับพวกคุกกี้รสมันบดอะไรพวกเนี้ยเวลาเราขยายร่างใหญ่มันจะเปลี่ยนเหรียญที่ยิงออกมานะครับจากเหรียญเงินให้เป็นเหรียญทองครับตรงเนี้ยกลายเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเฉพาะทางนิดนึงนะครับถ้าใครที่ไม่ได้เล่น combo แบบพวกไอเทมตัวใหญ่อะไรพวกเนี้ยก็ไม่ควรใส่เหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยสมบัติชิ้นนี้ก็จะเป็นสมบัติที่ดีประมาณนึงเลยเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มเยลลี่ทั้งหมดนะครับคุกกี้ระดับ SS ที่เป็นตัวสีดำนะครับอันนั้นจะเสกแบบเยลลี่แบบเยอะมากครับถ้าเราเล่นอันนี้กับคุกกี้ตัวนั้นก็จะได้คะแนนเยอะมากๆเลย สมบัติชิ้นต่างๆเนี่ยของ rank A เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราสุ่มแล้วเนี่ยเราสุ่มได้สมบัติใช่ไหมสมบัติ A ชิ้นที่ผมอยากให้เก็บไว้ก็คือสมบัติที่เวลาเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถ evo ให้เป็นrank S ได้ครับอย่างเช่นแยมสตรอเบอรี่เนี่ยเรา evo ให้เป็นขอบรุ้งได้ครับซึ่งเวลาเรา evo ให้เป็นขอบรุ้งได้แล้วเนี่ยเราจะ เอาตรงนี้ครับไปย่อยได้นะอย่างเช่นไอติมนี่ครับไอศครีมเนี่ย คือตอนแรกอ่ะมันเป็นสมบัติ rank A ครับมันจะเป็นสมบัติอันนี้เดี๋ยวนะมันเป็นสมบัติอันนี้ครับเห็นปะเป็นสมบัติ A ครับแล้วก็พอ evo เนี่ยจะเป็นกรอบสายรุ้งครับก็เป็น rank S เนาะซึ่งอย่างที่ผมโชว์ให้ดูคือตรงเนี้ยมันสามารถย่อยแล้วเป็นผงเวทมนต์ให้เราได้ 1,400 แล้วก็ผงผลึกลึกลับได้อีก 24 หน่วยก็โอเคดีกว่าเรากดย่อยธรรมดานะครับถ้าเรากดย่อยธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวลองดูให้ครับสมบัติ A นะสมบัติ A ที่สามารถ rank up นี่เราย่อยได้แค่ 80 เองซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มแต่ถ้าย่อยเป็นเงินได้ 1,750 ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มก็พยายามเล่นเก็บ พวกเจ้าไอ้วัตถุดิบนี้นะครับแล้วก็ไป อัปเกรดนะครับแล้วก็ค่อยย่อยทิ้งก็ไม่เสียหายเหมือนกันสำหรับไอเทม rank A ก็จะมีแยมสตรอเบอรี่ครับที่สามารถอัปเกรดให้เป็น rank S ได้แล้วก็จะมีนูเทลล่า ช็อกโกแลตนูเทลล่าแล้วก็มาเป็นขวดฝาเบียร์ถ้าใครที่ไม่มีสมบัติอื่นใช้เลยเนี่ยฝาเบียร์ก็เป็นไอเทมที่สามารถเพิ่มคะแนนเพิ่มเหรียญตอนจบเกมให้เราได้ถึง 8% เลยนะก็ EVO ไว้ได้ครับสำหรับฝาเบียร์นะชิ้นถัดไปเนี่ยก็จะเป็นค้อนสายฟ้าครับอันนี้ก็จะ EVO แล้วเอาไปย่อยได้เหมือนกันหรือว่าถ้าอยากจะ เอาไปลองใช้เก็บคะแนนเนี่ยก็อาจจะได้มั้งเพราะว่ามันได้ถึงหลักหมื่นแต้มเลยแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นไอศครีมครับไอศครีมเนี่ยก็สามารถ ทำให้มันเป็นสายรุ้งได้เหมือนกันแล้วก็ค่อยเอาไปย่อยครับไอเทคผู้กำกับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะไอ clipboard เนี่ย clipboard เนี่ยก็สามารถEVO ให้เป็น rank S ได้แล้วก็ค่อยย่อยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นตุ๊กตามาครับก็เอามา EVO ได้เช่นเดียวกันครับ เป็นสมบัติ rank A ที่ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในการ EVO นะครับและในส่วนถัดมาสำหรับไอเทมเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็จะได้จากคุกกี้รสอาบังเนาะ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้มันจะบวกเหรียญให้เราได้ 3-4% ถ้าเรา EVO ก็บวกได้ถึงสูงสุดถึง 5%แล้วก็อันถัดมาเนี่ยจะเป็น ในส่วนของตัวคุกกี้ครับ คุกกี้เนี่ยเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เป็น rank B ครับ แล้วอัปเกรดให้มันเป็นขอบสายรุ้งได้ แล้วตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการปั๊มให้มันเป็นเปลี่ยนมาเป็นผงเวทมนต์กับผลึกลึกลับได้ครับ ที่เอาไว้ EVO และติด wing อะไรพวกนั้นไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นไอเทมที่ดีมากนะครับ และในส่วนถัดมาก็จะเป็นชิ้นนี้ครับ ชิ้นเนี้ยจะค่อนข้างดีตรงที่ว่าถ้าเราเล่นในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะช่วยบวก EXP ให้เรา 10% นะครับ แล้วก็ช่วยบวกโบนัสเหรียญให้เรา 5%เป็นไอเทมเก็บ EXP แล้วก็เก็บตังค์ได้ดีเลยครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะ ส่วนถ้าถามว่าคุกกี้ชิ้นนี้นะครับหาได้จากไหนก็คือ เราหาได้จากการสุ่ม กล่องที่เป็น B B ถึง C นะครับ เป็นจำนวนเหรียญ 5,000 เนี่ย ถ้าเรามีตังค์เราก็สุ่มไปเลยครับ ก็โอกาสได้ ค่อนข้าง น้อยเหมือนกัน อาจจะสุ่มหลายที่หน่อย ถ้าใครที่แบบมีตังค์อะไรพวกนี้ก็สุ่มได้ครับ ถ้าได้ไปมันก็ดี เพราะว่าเราจะได้เอาเจ้าคุกกี้เนี่ยไป EVO นะครับ แล้วก็เอามากดย่อยนั่นเองนะครับ โอเค และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดและสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า แต่พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่รับชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ แล้วก็ขอฝากการไลฟ์ด้วยนะครับ ผมจะไลฟ์ทุกวันเลยช่วงประมาณ5โมง6โมงเย็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไลฟ์และก็สามารถกดเข้ามาดูกันได้นะครับ โอเค ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ